เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วก็กลับสวัสดีครับพี่บุญเพลงสวัสดีครับ
คุณพ่อรัชนนท์คุณพ่อรัชานนท์พุทธเหนือ
ขอบคุณมากครับพี่บุญเพลงขอบคุณมาก
พร้อมด้วยครอบครัว ร่วมอนุโมทนากฐิน สำนักสงฆ์ทรัพย์นาทรายเนื่องในวันเกิดด้วย ร่วมอนุโมทนาหนึ่งพันบาทสาธุ
ด้านหน้าเราก็ไปถ่ายแล้วนะด้านหน้าเราก็เดินมาหมดแล้วนะครับด้านหน้า
ญาติโยมที่ เป็นเจ้าภาพกฐินนะคุณโยมนะ ที่เป็นบูชาผ้าไตรนะคุณโยมนะมารับผ้าไตรนะที่บูชาไว้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อีกสักครู่จะได้ตั้งขบวนแห่องค์กฐิน แห่องค์กฐินด้านหน้าศาลาการประเรียนของเรานี่แหละคุณโยมอาจจะได้แห่รอบศาลาการประเรียนสามรอบ ก็จะได้ บรรเลง มโหรีนะคุณโยมนะสนุกสนานครื้นเครงสมกับงานบุญสมกับงานบุญวันนี้ฉะนั้นก็ขอเจริญพรเลยนะคุณโยมนะ
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวตอนแห่แล้วเราก็
เตรียมตัวญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาก็ดีทุกภาคส่วนนั่นแหละเนาะมาร่วมบูชาผ้าไตรก็ดีนะเตรียมตัวมาร่วมแห่นะร่วมแห่ขบวนแห่กับทาง
ก็เหลือเฉพาะตอนแห่นะเหลือแห่เหลือแห่
เจ้าภาพซึ่งก็มี คุณโยม ไพโรจน์คุณพ่อไพโรจน์คุณแม่ชัชวาลขำวิเศษ ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ ในการทอดถวายพระกฐิน
อยู่ชัยภูมิครับอยู่ชัยภูมิ
กับทางสำนักสงฆ์ทรัพย์นาทรายของเราในวันนี้ คุณแม่
สำนักสงฆ์ทรัพย์นารายณ์นะฮะ
โอ้ ร้านพาณิชย์ดอกไม้สวย
ทรัพย์นารายณ์
ทำบุญแล้วทำบุญอีกโอ้ยเนาะเออสาธุร้านพาณิชย์ดอกไม้สวยตลาดเมืองชัยภูมิมาบูชาร่วมอนุโมทนาผ้าไตรบริวารกฐินสองร้อยบาทสาธุ
ชัยภูมิครับ หนวดมันหลุดป่ะ
ประกาศอนุโมทนานะกับคุณแม่ละม่อม
ขอบคุณมากครับพี่บุญเพลงขอบคุณมากครับ
คุณแม่ละม่อมธนชาติ ร่วมอนุโมทนา จีวรบริวารกฐินผ้าไตรบริวารกฐิน สองร้อยบาทสาธุ
เราพยายามหามาทุกปีนะฮะ
เครื่องเสียงเด้อผู้ใด
งานกฐินนะ
ดูแลเครื่องเสียงที่พอ เตรียมบรรเลงนะบรรเลงดนตรีเลยมโหรีนะ
มากน้อยแล้วแต่แล้วก็หามา ปีที่แล้วก็มานะฮะปีที่แล้วก็มาปีปีก่อนก็มา
จะได้แห่รอบ ศาลาการประเรียนนะสมโภชเฉลิมถือว่าเฉลิมฉลองเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญเป็นกุศล
ร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดนั่นแหละนะครับกับทางนี้นะ
ให้มีความสุขนะคุณโยมนะมาแล้วให้มีความสุขทำบุญแล้วให้มีความสุขจะได้บุญจะได้อานิสงส์
วางด้วยจ้ะวางด้วย ตอนนี้น่าจะเตรียม อันนี้แล้วล่ะนะครับตอนนี้เราเราทำพิธีแล้วกัน ทำพิธีแล้วก็แห่นะครับ